ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ ที่เราจะร้อยสายไฟม้วนเป็นร้อยๆเมตรอย่างเงี้ยเข้าท่อ วันนี้มีเทคนิคขั้นเทพมาแนะนำจ้า ก่อนอื่นนะคะ นี่แหละค่ะ ฟองน้ำจะเลือกเอาเลย แล้วก็เชือกค่ะทุกคนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตัดฟองน้ำแล้วก็มัดกับเชือกแบบนี้นะคะ ให้แน่นหนานะคะ คือมัดให้แน่นเลยนะ เชือกก็แล้วแต่นะคะ จะสีไหนก็แล้วแต่ขอให้มันเข้าท่อได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอา blower มานะคะ แล้วก็เอาไอ้ที่เรามัดฟองน้ำกับเชือกอะค่ะร้อยลงไปในท่อที่เราจะใส่สายไฟนะคะ แล้วก็ให้มีอีกคนนึงน้องคนนึงช่วยคลี่สายด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็เอา blower เป่านะคะ ก็คือส่งฟองน้ำที่เรามัดกับเชือกอะให้ไปตามท่อนะคะ ซึ่งท่อนี้นะคะ เราจะเดินประมาณ100เมตรนะคะ นี่ก็ตามไปเลยค่ะ100เมตรนะคะ เห็นไหมคะ คือมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่เราจะร้อยนะคะ ใส่สายไฟร้อยลงไปในท่อแบบนี้ขนาด100เมตรให้มันรวดเร็วนะคะ เทคนิคนี้ล่ะค่ะจะบอกว่ามันทำงานเร็วจริงๆทุกคนนะคะ เป่าไปนะคะ อีกคนที่อยู่ต้นทางก็คือเป่าสายกับฟองน้ำนะคะ ก็คือให้ลมนะคะ พาเชือกนะคะ ที่เราเลือกไว้อะค่ะ ไปอีกปลายด้านหนึ่งของท่อให้ได้นะคะ ซึ่งถ้าท่อมีลักษณะการโค้งแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีคนที่ต้องมาช่วยเขย่าท่อด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอะฟองน้ำที่เราปล่อยไปอะที่เอาลมพัดเข้าไปอะค่ะ เขาจะไปติดที่ท่อแนวโค้งของท่อหรือว่าข้อต่ออะไร ตรงนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็พาตามหาปลายสายอะค่ะว่าตกลงเขาจะสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็ไปรอฟองน้ำที่เรามัดเชือกนะคะ ก็คือรอให้เขามาโผล่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองเทสดูนะคะว่ามีลมออกมาไหมนะคะ คือถ้ามีลมออกมาลมแรงปกตินะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ คุณฟองน้ำของเราก็จะโผล่ออกมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณต้องเลือก blower นะคะ ที่เป่าของคุณให้มันแรงพอด้วยนะคะ ดูขนาดท่อขนาดเชือกที่ใส่ไป แล้วก็ขนาดของฟองน้ำที่ตัดนะให้มันพอดี ไม่ใช่ว่าตัดแล้วมันฟิตเกินไปเป่าไม่ไปนะทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าฟองน้ำกับเชือกเนี่ย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขา ลมน่ะพาเข้ามาที่ปลายท่อนี้ให้ได้นะคะ อีกสักครู่นะคะ รอสักพักหนึ่งเพราะว่ามัน100เมตรทุกคน ตรงนี้ก็เลยตัดมาให้นะคะ เพราะว่าถ้ารอเป็น100เมตรเนี่ยนาน เอ้ย มาแล้ว เห็นไหมทุกคนนะ มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ดึงนะคะ ปลายเชือกของเราอะค่ะ ที่เราร้อยเข้าอะก็มามัดกับสายไฟนะคะ ที่เราต้องการร้อย ตรงนี้สำคัญนะคะ มัดแล้วนะคะ กรุณาพันเทปอะไรให้เรียบร้อย เพราะไม่งั้นนะคะ ดึงไปสายไฟอาจจะหลุดกลางท่อ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ มันง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยทุกคน